โอ้ยเยโรออนแม่งออกอมยิ้ม แม่งดูดดูดดูดตั้งแต่หน้าบาแลกอะยังหลังคองอะ
ด้านบนเข้ามาแล้วแล้วใช้ช็อคกันอองครับพยายามจะเคลียร์ wave ทิ้งไปน้องอาร์กระโดดเข้าไปครับเช็คกับตัวของใครนะครับใครครับพาพร้อมกับเดินครับเดินครับเดินหนีไม่ออกครับเดินแตกครับเอาและแอสเอิร์ธครับช็อกเพิ่งโหลดเสร็จครับแล้วโนอาเข้ามารับแทงก่อนครับตรงนี้โดน damage ไปหนักมากสำหรับเดินครับเดินไม่ออกครับตายไปตรงนั้นเลย
เลียวมงเลียวมาโอ้โหแล้วเอาสุดเอาเดินนี่แหละเอาเดินโอ้สักคนหนึ่งอ้าวโอเคได้ก็ได้แล้วเข้าไปเกี่ยวต่อนี่ไงล่ะนี่ไงนาลีหลอกล่อมาแล้วโอ้โหแต่ยิ่งเข้าไปอย่างไวเล่นแค่แป๊บเดียวเองแล้วหน้ามาต่อโกสวองมาตรงนี้วิ่งไป3ตัวสยองขวัญแล้วก็ไป2ตัวพอมีภาพได้เงวมาแล้วเรียบร้อยแล้วยังไงเจาะเกิดตรงนี้ด้านหลังเข้าไปต่อแอชเข้าไปทุบดึงจังหวะไว้และด้านหน้าตีได้เขอไอ้เป็นคนแต่เย็นเย็นเข้าไปเกาเย็นเย็นยังอยู่แล้วจะมีก่อเกิดด้านหน้ามาต่อปุริพุทธมาสวยงามและนี่ฮะดักจังหวะไว้ได้นี่แหละแผนนาลีหลอกล่อมาจริง
ไอ้ช้าง
ไอ้
แล้วก็สีโดนแทน
แข็งมีแข็งอยู่มาเด้อ
ลำนัวข้างหลังรำแบบสดๆโอ้โหรำแบบตำยั่ว
หลับไปหนึ่ง
แล้วเคยไอ้ไปล้วงหลังเตี่ยว
มาดิ นัวรู้อยู่นัวรู้อยู่ FK FK ยิน AK
จ
บได้เพื่อนจบได้
ไอ้จบไหนไงคลิปเต็มเลยเนี่ย